สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแห้งได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยแล้ว ลักษณะเช่นนี้กะสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮาสิมีลักษณะสภาพอากาศดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแห้ง โดยอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส สิมีเมฆบางส่วน ลมผิวพื้นความเร็วลมของลมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าลมแห้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นกับประกาศฉบับที่ห้าเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ กะช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม หกแปด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแห้งอีกรอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลให้ภาคอีสานมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ